อยู่นี่
แป๊บนึงนึงมันอยู่ข้างบน
แตก
ตายแล้ว
เหลือเวทเหลือเวท เวทจะตายแล้ว
สวย
ไป หมดทุกอย่างว่ะ บิวอยู่เพิ่งไปนะ
แตก
เฮ้ย
จะจะแตกแล้วครับ
แตก
อีกปะ
สวยครับหมดละ
ยัง หมดแล้วนี่
ขึ้นข้างบนไม่ดีกว่านี่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนนี่
ได้ไรละ
ก็จะแตก
กำลังไปกำลัง
แตก
เอาตัวเดียว
ไปโอ้ยตัวเดียวเหรอ
ฮ่าฮ่าตัวเดียวเอง
เดี๋ยว ก็แตกก็แตก โดน น็อกอีกหนึ่ง จะตายแล้วจะตายแล้ว สวย
ชุบอยู่ข้างหลังยิง
โอ๊ยจะตายแล้ว
รีบรีบรีบชุบรีบชุบข้างหลังมา ชิบหายมันใช้ลูกซอง ก่อแตกแล้วก่อแตกแล้ว เออตรงนี้
จะตายแล้ว
โอเคอ้อมหลังอยู่
ตาย มันจะตายแล้ว สวย
ถ้าไม่ไหวเพื่อนขึ้นมากำลังขึ้นมากำลังขึ้นมา จะแตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้วมันจะแตกแล้ว
แตกแตกแตก
เพื่อนเราต้องได้ยินคำนี้ว่ามันจะแตกแล้วเพื่อนจะกล้าเข้ามากขึ้นไหม
<laughs> มีความมั่นใจสูง
ปาระเบิดยัดเข้าไปอีกโดนไปดิ ปาระเบิดยัดเข้าไปอีก
แตกหนึ่ง
เฮ้ยมีคนมามีคนมามีคนมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ก่อนจะแตกก่อนจะแตก
ก็แตก ก็แตกแล้วครับ
แตก
สวย
มีตัว